Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเบรกข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับก็หลายวันที่ตลาดแดงมานะครับสักวันมันก็ต้องมีวันเหี่ยวถูกไหมครับก็อย่างที่เราพูดถึงครับในส่วนของตัวลูกชายของทรัมป์ก็คือคุณอีริกทรัมป์เนาะที่เขาเคยพูดถึงว่านะครับ buy the dip นะครับในครั้งก่อนและหลังจากนั้นเนี่ยเพียงแค่สัปดาห์เดียวถูกไหมครับมาราคามันก็พุ่งขึ้นไปแบบอย่างที่เราได้เห็นมาแล้ว รอบก่อนนะครับเมื่อประมาณสัก สามถึงสี่ วันที่แล้วนะครับเขาก็พูดถึงในส่วนตัว buy the dip อีกรอบหนึ่งนะหลังจากที่ Bitcoin กับ Ethereum เราหลาย ๆ ตัวเนี่ยมีการแดง ๆ ลงมาโดยเฉพาะเจ้าตัว Bitcoin ที่สูญเสียนะครับ Dominance ออกไปเนี่ยทำให้ Ethereum เนี่ยได้ส่วนแบ่งการตลาดเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็น้องๆ Altcoin เนี่ยได้มีการบวกมากขึ้นรวมถึงเหรียญมีมนะครับแต่ว่าเหรียญมีมยังไม่ได้บวกเท่า Altcoin เลยนะเพราะว่ายังไม่ถึงรอบของเขาถูกไหมครับก็เลยนะครับคำของ Eric Trump เนี่ยก็เลยทำให้มันกลับมีการบวกขึ้นมาอีกโอเคนะครับก็คือไม่ใช่แค่ของ Eric Trump เท่านั้นนะครับในส่วนตัว ซี ซี นะครับหรือว่าหลาย ๆ คนนะครับที่เป็นอยู่ในโลกของวงการคริปโตเนาะเขาจะพูดถึงในส่วนตัว buy the dip อะไรแบบนี้นะก็ทุกๆ ครั้งนะครับเราเคยให้ดูนะครับในส่วนข้อมูลการเก็บไปแล้วว่าทุกครั้งที่มีการขายออกของตัวเล็กตัวน้อยนะครับโดยเฉพาะเจ้าตัว Lunc นะครับจะมีปลาวาฬนะครับช้อนซื้ออยู่ตลอดนะครับตอนนี้ก็ไม่ต่างกันนะครับแล้วก็เหรียญอื่นๆด้วยนะครับอ่ะก็ถือว่านะครับเป็นจังหวะเวลาในการทำกำไรเนาะตอนนะครับลงเขาก็ซื้อตอนขึ้นเขาก็ขายอะไรแบบนั้นนะครับโดยเฉพาะตอนนี้ที่บวกมากๆเลยก็จะเป็นในส่วนของตัว ซี เอฟ เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ โอ เค เอ็กซ์ นะครับที่บวกกันขึ้นมานะครับโดยเจ้าลิงก์เนี่ยก็คือบวกดีเหมือนกันนะช่วงนี้ค่อนข้างบวกดีเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Chainlink แล้วก็นะครับหุ้นที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin เองแล้วก็ EthereumETF เองนะครับก็มีการติดบวกขึ้นมาเนาะ Bitcoin เนี่ยก็ประมาณสักหนึ่งกว่าๆนะครับ Ethereum เนี่ยก็ประมาณสักสี่ตีตีไปเป็นห้าเลยก็ได้นะก็หมายความว่านะครับกระแสเม็ดเงินเริ่มกลับเข้ามาไหลเข้ามาสู่โลกของคริปโตเหมือนเดิมแล้วนะครับหลังจากที่มีการไหลออกไปนะอ่ะตอนนี้นะครับอย่างที่เราได้รู้กันนะครับว่ามันจะมีการเริ่มบวกในส่วนของตัวเกือบสัปดาห์สุดท้ายแล้วคือเราพูดถึงว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดประมาณนี้ถูกไหมครับวัฏจักรนี้ยังคงใช้ได้อยู่แต่ไม่ได้หมายความว่าใช้ได้ทุกรอบสำหรับใครที่เคยได้ยินคำนี้ก็คงที่จะโอเคนึกออกถูกไหมครับว่าช่วงช่วงของตัววันที่สิบห้าหรือช่วงกลางๆเดือนเนี่ยมันจะมีความแดงอยู่แล้วช่วงสัปดาห์กลางๆถูกไหมครับแต่ว่าสัปดาห์ท้ายๆนะครับกับต้นสัปดาห์บวกมาตอนต้นเดือนเนี่ยมันจะมีความเขียวๆขึ้นมาอะไรแบบนี้แล้วมันก็จะนะครับแบบทิ้งเรานะครับบวกรอเราเนี่ยต่อพอถึงตอนสิ้นเดือนเนี่ยโอ้โฮเรารู้สึกว่าเออมันบวกแล้วนะครับก็ไม่ทันได้ซื้ออะไรแบบนี้เนาะบางคนก็จะยังไม่เข้าบางคนก็รอตอนที่มันแดงอะไรมีอีกสักรอบหนึ่งอะไรแบบนั้นและหนึ่งสิ่งเลยนะครับที่เป็นข่าวดีเข้ามานะครับทำให้เราเนี่ยต้องแบบหันมามองนะเพราะว่าทุกครั้งที่มีข่าวนี้ออกมามันกำลังจะมีการบวกๆขึ้นมาถูกไหมครับก็คือ การมิ้นเหรียญจากตัว Tether เนาะก็ หนึ่งพัน ล้านนะครับ โดยถ้าเกิดว่าจะยืนยันเรื่องนี้บอกว่าตลาดมันจะพุ่งไปแบบแรงๆ เหมือนกับทุกรอบที่ผ่านมาเนี่ย สิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นเลยก็คือนะครับมีการปริ้นเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับ สามถึงสี่ ครั้งต่อเนื่องติดต่อกัน แต่จริงๆแล้วถ้าช่วงตลาดที่กำลัง FOMO เนี่ยแค่ครั้งหรือ สอง ครั้งมันก็ไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดยืนยันให้แน่เลยเนี่ยสามครั้งอะไรแบบนี้นะครับก็จะเป็นการ confirm ว่าโอเค กระแสเม็ดเงินเนี่ย สามพัน ล้านเข้ามาแล้วนะ โอกาสบวกเนี่ยค่อนข้างที่จะมีสูงมากขึ้นถูกไหม และกระแสตอบรับของ Bitcoin ของบล็อกเชนนะครับแล้วก็ของ Stablecoin เนี่ยก็หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆเลยทำให้นะครับในส่วนตัว Market Cap ของตลาดเนี่ยเริ่มนะครับมีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นของประเทศไทยถูกไหมครับก็ได้มีการเปิดตัวในส่วนของตัวให้ต่างชาตินะครับสามารถแลกเปลี่ยนคริปโตมาใช้ในการท่องเที่ยว แล้วก็แปลงคริปโตเนี่ยหรือว่าสกุลดิจิตอลเนี่ยให้กลายเป็นเงินบาทได้ โดยเฉพาะนำร่องในส่วนตัวภูเก็ตเนาะสิ่งนี้ครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งนะครับที่มันกำลังจะมานะครับในส่วนโลกคริปโตนะครับและก็อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่มาเลยก็คือในส่วนตัว กองทุนต่างๆบำเหน็จบำนาญนะครับรวมถึงธนาคารที่นะครับเปิดตัวคริปโตของตัวเองหรือว่า stablecoin ของตัวเองหรือแม้แต่กระทั่งนะครับล่าสุดเลยเนี่ยรัฐไวโอมิงเนาะก็ถือว่าเป็นรัฐแรกนะของอเมริกานะที่จะมีการเปิดตัว stablecoin ของตัวเองออกมาอันนึงเอออันนี้ก็ถือว่านะครับมันกำลังจะมาแล้วสำหรับ stablecoin เนาะและสิ่งที่คนเขากำลังพูดถึงว่า stablecoin แล้วตัวไหนดีล่ะครับเขากำลังมองหาในส่วนของตัว stablecoin ที่เป็นอัลกอริทึมนะครับแบบเดียวกับตัว Terra Luna เนื่องจากว่ามันสามารถปรับเปลี่ยนแปลงได้ถูกไหมครับถ้าเราย้อนกลับไปเจ้าตัว Terra Luna นะครับหรือว่าเจ้าตัว Terra UST นะครับมันจะมีหลายสกุลมากเลยนะครับมีทั้งตุรกี Japan ญี่ปุ่นเกาหลีอเมริกาไทยครับคือหลายตัวมากที่มันสามารถแปลงไปเป็นได้นั่นคือแบบอัลกอริทึมเนาะสิ่งนี้เองครับที่เขากำลังมองหาแต่ว่าเจ้าตัว Terra เนี่ยมันดันล่มสลายมาก่อนแล้วตอนนี้นะครับก็ล่าสุดถูกไหมครับที่เราไปดูว่าเฮ้ยในส่วนของตัวบริษัทที่อยู่ใน NASDAQ นะครับอย่างคนที่ถือหุ้นจริงๆของเป็นโดนัลด์ทรัมป์หรือว่าลูกชายของเขาเนี่ยมีเจ้าตัว stablecoin คือเจ้าตัว UST นะครับของ Terra เนี่ยเข้าไปอยู่ในนั้นด้วย ซึ่งก็แบบเฮ้ยมันแปลกทำไมเขาบอกว่าเหรียญที่ตายแล้วเขาจะเอาเข้าไปทำไมเป็นคลังทำไม มีแค่ Ethereum ก็พอไหมมีแค่ Bitcoin ก็พอไหมมีแค่ Solana เอ็กซ์ อาร์ พี ก็พอไหมจะไม่มีตัวนั้นด้วยอันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะว่าอนาคตจะมีการใช้แบบนั้นหรือเปล่าครับหรือว่าจะมีคนสร้าง stablecoin ที่เป็นอัลกอริทึมขึ้นมาแบบ Terra อีกเจ้าหนึ่งอ่ะอันนี้ก็ไม่รู้นะครับอนาคตเนาะและในส่วนครับในแนวโน้มอนาคตของ Bitcoin เนาะโดยเฉพาะในส่วนตัวคุณ Brian Armstrong ซี อี โอ ของ Coinbase นะเขาก็ยังกล่าวถึงนะครับว่า Bitcoin เนี่ยมันจะไปแตะระดับ หนึ่ง ล้านดอลลาร์ภายในปี สองพันสามสิบ เหมือนพี่ใหญ่ Michael Saylor เลยนะครับแล้วก็เหมือนกับ BlackRock เลยนะแต่ว่า BlackRock กับ ARK Invest เนี่ยเขาตีไปประมาณสัก แปดแสน นะครับจนถึงล้านถูกไหมแต่ก็นะคือความกาวของตลาดนะเราอย่าไปเชื่อมันเยอะนะครับเรามองดูโอเคแนวโน้มมันจะไปทางนี้อุปทานหมู่มันเกิดขึ้นถูกไหมครับว่าอุปทานหมู่คือสิ่งที่ถ้าเกิดว่าเขาซื้อซื้อเยอะๆซื้อพร้อมกันมันดันขึ้นได้ถ้าเกิดขายขายเยอะขายพร้อมกันมันก็ดันลงได้มันก็ทำให้เรามองว่าโอเคมันมี point นะยกตัวอย่างเช่นนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว ซี ซี หรือบางคนนะครับที่อยู่ในของคริปโตอย่างเช่นในส่วนของตัว ซี อี โอ ของ BitMEX นะครับอะไรพวกนี้นะที่เขากล่าวถึงว่าโอเคอนาคต Bitcoin นะมันจะไปที่ หนึ่งหมื่น นะนะครับแล้วก็ ห้าหมื่น นะ หนึ่งแสน นะแล้วก็จะมีคนบอกว่าไปไม่ได้หรอกสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะกลับมารีนะครับรีในส่วนตัวโพสต์ของเตงว่านี่ไงมันถึงแล้วนี่ไงมันถึงแล้วอย่างเช่นซีซีก็บอกว่า หนึ่งแสน ตัวอันถึงแล้วแล้วตอนนี้เขาปักธงกันไปที่นะครับ ห้าแสน กับ หนึ่งล้านโอเคนะครับมันเป็นแบบนี้ดำเนินการมาเรื่อยๆอาจที่จะนะครับได้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยกลับมา repost เหล่านี้ว่าโอเคนี่ไงถึงแล้ว ห้าแสน โอเคนี่ไงถึงแล้วหนึ่งแบบนี้อีกก็เป็นได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นครับเราจะปล่อยโอกาสนี้หลุดลอยไปหรือเปล่าบางคนอาจที่จะเลือกวิธีการในการ ดี ซี เอ เนาะเก็บทีละน้อยเก็บนานๆนะครับแล้วก็เกษียณในตอนท้ายอะไรแบบนั้นนะครับแล้วเราก็มาพูดถึงในส่วนของตัว Bitcoin ที่มันลงกันบ้างแล้วก็ที่มันขึ้นกันบ้างเนาะเพื่อให้เราได้รู้ว่าโอเคมันมีต้นสายปลายเหตุมายังไงนะครับขอย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเจ็ด เนาะเนื่องจากว่าตอนนั้นที่ราคา Bitcoin มันขึ้นมาใช่ไหมครับมันก็ได้มีการร่วงลงไปถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะและในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับก็หลังจากนั้นที่มีการขึ้นมาใช่ไหมครับ Bitcoin ก็มีการร่วงลงไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนั้นกินระยะเวลากว่า สาม สัปดาห์เลยนะและแต่ละครั้งครับพอมันมีการย้อนกลับลงไปเนี่ยการสปริงดีดตัวขึ้นเนี่ยมันกลายเป็นการสปริงดีดตัวขึ้นที่แบบค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งแล้วก็มีแนวโน้มการขึ้นแบบพาราโบลาพาราโบลาคือการ slope ขึ้นแบบชันเหมือนเนินเขาแต่เป็นเนินเขาที่ค่อนข้างสูงหน่อยอะไรแบบนั้นเนาะก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะถ้าเกิดว่าเราดูเห็นไหมนี่คือกราฟที่ให้เราดูไหมวงกลมถูกไหมครับวงกลมสีส้มสีส้มสีส้มอะไรแบบนี้ถูกไหมอ่ะพอมันมาปุ๊บมันลงปุ๊บมันก็จะกระชากขึ้นมาปุ๊บลงขึ้นกระชากขึ้นเห็นไหมสีเขียวนะครับที่เขาแบ่งช่องสีเขียวไว้นะครับสีแดงไว้อ่ะตอนนี้มาอยู่ในช่องสีเขียวใช่ไหมครับสีแดงเริ่มลงครับต่อไปนี้จะเป็นสีเขียวอัพขึ้นไปหรือเปล่าที่ระดับนะครับแสนหกหมื่นไปถึงสองแสนอะไรแบบนี้เนาะอันนี้ก็ต้องขอบคุณกราฟจากคุณ Red Capital ด้วยนะครับและทีนี้เราคงจะรู้กันแล้วครับว่าในเวลาแบบนี้นะครับที่มันเกิดการลงนะครับมันก็ต้องมีการกลับขึ้นมาซึ่งตอนนี้มันดำเนินการเหมือนกับปี สองพันสิบเจ็ด กับปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับหลังจากนี้นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยมันก็มีการทำแบบนี้อยู่เหมือนกันนะและตอนนี้นะครับสิ่งที่เรากำลังจับตาดูคือว่าพอมาลงมาแบบนี้แล้วมันจะกระชากขึ้นไปเหมือนกับอดีตเดิมหรือเปล่าถ้าเป็นแบบนั้นก็แสดงว่าประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกครั้งอะไรแบบนี้และในส่วนของตัว Flow Spot Bitcoin ETF เองนะครับแม่ก็ค่อนข้างที่น่าเสียดายเนาะถึงแม้ว่าจะมีการไหลเข้ามานะครับแต่ไหลเข้ามาน้อยมากเลยคือ หกแสน นะครับแต่ว่านอกนั้นมีการไหลออกไป BlackRock ก็ไม่ได้มีไม่ได้เข้านะครับไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายนะนอกนั้นก็มีในส่วนของตัว ARK นะครับมีในส่วนของตัวเอ่อ Grayscale อะไรพวกนี้เนาะที่ไหลออกไปโดยรวมแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ สิบห้า เลยเนี่ยไหลออกไปที่ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า นะครับไหลออกไปที่ ห้าร้อยยี่สิบสาม ล้านนะครับแล้วก็วันที่ ยี่สิบ เนี่ยก็ เก้าสิบห้า ล้านอะไรแบบนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าตอนนี้กระเตื้องขึ้นแล้วนะเช่นกันกับ EthereumETF นะครับวันที่ สิบเก้า เนี่ยก็ไม่ค่อยดีนะครับไหลออกไปทุกเจ้าเลยนะแล้วก็วันที่ ยี่สิบ เนี่ยเริ่มมีการขยับขยับเข้ามากันเล็กน้อยนะครับก็น้อยจริงๆนะครับก็มี Grayscale เก้า ล้านนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัว Fidelity เนาะก็ แปดจุดหก เท่านั้นเองนะครับ เลยทำให้มีเงินไหลเข้ามาเพียงแค่นะครับ สิบเจ็ดจุดหก ล้าน แต่ก็ยังดีกว่า Bitcoin ถูกไหมสำหรับ Ethereum ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับอ่าวันนี้นะครับก็มาช้าหน่อยนะครับ เนื่องจากว่านะครับติดธุระเนาะก็ถือว่าตลาดมันเขียวแล้วนะ ก็เราก็รอดูตลาดต่อไปยาวๆนะครับสำหรับใครที่เก็บแล้วตั้งแต่ตลาดมีก็ปล่อยยาวเลยครับ ช่วงนี้เราติดตามข่าวสารไปก็เท่านั้นนะครับรอจังหวะออกในส่วนตัวการจบรอบของกระทิงอะไรแบบนี้เนาะเอาโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ